ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel PNR Bunny ค่ะ วันนี้นะคะหมิวมีภารกิจใหม่ก็คือ การไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนนั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อน แล้วเราก็เตรียมของขวัญมาให้เพื่อนแล้ว นี่คือของขวัญที่เราเตรียมมาให้เพื่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเราจะเซอร์ไพรส์เพื่อนยังไงค่ะ ออกมาจากบ้านแล้วนะคะ ทุกคน นี่ก็ยังไม่รู้ว่าเพื่อนเราอยู่ตรงไหน เพราะว่าวันนี้เราจะไปกับเพื่อนนะคะ ไป เพื่อนมาแล้ว
ถ้าลงตอนอันนี้ตอนนี้โซเฟียต้องรู้ใช่ไหม
ไม่ยังไม่ลงไง ฮารุน
อืม
เออซื้อเค้ก มึงไปซื้อเทียนยัง ไปซื้อเทียนไปค่ะทุกคน ไปซื้อเทียน
แหว
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
ถามพี่เขาเลยถามพี่
ว้าวอยู่ทางนี้ นี่ไง เอาไหนอะมันมีแบบของแบบ มันจะแกล้งโซเฟียเหรอ
ทำไม
มาแบบเป่าไม่ดับ
เอาไม่ดับเราเช็คมา
ดูนะโซเฟียดูหลักฐานแล้วนะฮารุเป็นคนเลือกเทียนนะ ไปจ่ายเงินไป
อุ้ยผมยาวแล้วเดี๋ยวต้องตัดแล้ว เด็กนี่เขาตั้งด่านเลย
Why? ลองดิ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอา
จบแล้ว
เออเอาเป่าเป่า แกะไม่ได้ รีวิวของขวัญวันเกิด
นี่เอ้ย มา โอ
เอ้
้
ย ดูทุกคนมีเบื้องหลังนะ แต่ว่าให้ดูไม่ได้
ให้ดูเดี๋ยวให้ดูแล้วเดี๋ยวขึ้นตรงนี้
ไม่ไม่ไม่ ทุกคน
เฮ้ยวิธียูทูบเบอร์ปะ นี่ครับเดี๋ยวก็จะแปะคลิปให้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
ให้ฮารุตัดดีกว่าคลิปเนี่ย
อะไร
ฮารุจะเป็นคนตัดนะคะทุกคน เย้
ปิดช่องปิด หนึ่งสองสามอ่ะ
วิดีโอ
มึงนี่แย่จริง
กลับบ้านแล้วนะ บ๊ายบาย
เนี่ยแต่ว่าตรงนี้น่า
A few minutes later.
ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน วันนี้เป็นวันที่สนุกมากๆเลย ได้คุยกับเพื่อนเยอะมากๆ คือคลิปนี้อาจจะไม่นานนะ แต่ว่าแบบนั่งคุยกับเพื่อนนานมาก นานจนแบบลืมเวลาเลย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คราวหน้าเนี่ยหมิวจะพาไปที่ไหนก็อย่าลืมกันนะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ